หกสิบเจ็ดก็พอ หมุนหลาย
พี่น้องเอ๋
ยังยังยังเออเด้อ
แล้วเวลาฝนมาทำไงทีนี้
เอาแค่นั้นก็เปรียบเบอร์แต่น้ำเลือดแล้วแค่นั้น เป็นตั้งแต่หลานหลานสาวยังไม่แต่งงานจนกระทั่งลูกเขาเดินลูกเขาอายุสิบหกแล้วนะอุ้ย
แล้วแขนเป็นอะไรครับ
แค่จะตายไปด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อเส้นโลหิตในสมองแตก
ผ่า อ่าผ่าตัดในสมองอ่ะ
หลายปีแล้ว
กว่าสิบหกแล้ว
อันนี้คุณป้าเวลาจะเดินเข้าห้องน้ำก็ต้องใช้ตรงนี้เนาะ
ไปอยู่จันทบุรีแล้วตายจากจากวัฒนานครนี่ไปพักหนึ่ง เห็นหมอเขาว่านะฮะ ก็อยู่ไปตามอัตภาพนะครับ เนื่องจาก ต้องดูแลภรรยา ที่ติดเตียงอย่างนี้นะฮะ ใช้ผ้าใบใช้อะไรคุมใช้พลาสติกหรือบางทีผมก็ไปขอลองครับลองพดนี่หน่วยงานไหนที่ว่า นี่ได้ก็ผมอยากลองไปถึงนายกนุ่นแล้วไปไม่ได้เนื่องจากไม่มีคนดูแลนะครับเพราะ ลองเนื่องจาก สภาพของชุมชนเนี่ยอยู่อย่างนี้แล้วนี่เป็นโครงการพระราชดำริผมก็ไม่อยากจะเอ่ยปากอยากอายตัวเองเนาะ ผมก็ทำงานช่วยเหลือราชการมาตลอดชีวิต ก็ว่าได้ แต่ผมเองก็ไม่เคยคิดฝันนะครับทหารก็จริง แต่ผม ไม่เคยคิดไปขอเจ้านายเลยเมื่อพศ สองสองสองสามนี่ครับ ผม ได้ เป็นอสยี่สิบเอ็ดปีครับ
หน่วยงานไม่เคยมาเหลียวแลเลยเหรอ
ตั้งแต่เขมร ไม่เคยเลยครับ
วันนี้รู้สึกยังไง
ไม่ใช่ว่าผม รู้สึกดีใจครับ เพราะมีทีมงาน อย่างรองนี่แหละครับช่วยช่วยผม
มาคนหนึ่งก็ว่าว่าดีใจดีใจเด้ เขายังมาหัวเราะเลยใช่บ้านหรือป้าวะเขายังไงนะยังหัวเราะบ้านเนาะ
ไม่เหมือนบ้านเนาะ
มันไม่เหมือน
ทำไมผมผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง แล้วเมื่อ ตก กรรมลำบากขนาดนี้ผมช่วยชาติมาขนาดนี้แล้วทำไมช่วยเหลือเมียผมก็ยังไม่ได้แต่ยังดีนะ ที่องค์สมเด็จเจ้าอยู่หัวไม่ให้ ผมต้องเสียเงินเป็นสิบ นี่ดิ หัวหน้าวะ มันเป็นโลหิตแตกในสมองอะเนาะ ผมเล่าแล้วอ่านในอก ยังดีใจ แล้วก็มีทีมงาน รองพจน์นี่นะครับ ถามแกดูได้ ผมไม่ไม่เคยที่จะ มีอะไรกินกันหอดมาม่านะครับ
ผู้ใหญ่ก็มาดูอยู่ก็มาถ่ายภาพว่าจะช่วยเหลืออยู่ทีหนึ่งผู้ใหญ่มามาดูอยู่
อืม
แต่ก็ไม่เห็นมา
อืม
คือว่าจะมาช่วยเหลืออยู่ นี่คนสุดท้ายคือรองพจน์นี่นะมาบอกก็จะช่วยเหลือนี่ก็จะคอยทางรองพจน์นี่ ไปแล้วนี่ที่มานี่ดีใจมากๆเลยนี่
อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือ
โอ้ยอยากให้มาช่วยมากๆเลยเลยมาคุยเฉยๆเขาว่าเขาจะช่วยเหลือแต่เขาก็หายไป แม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านก็มาก็มาถ่ายเอาถ่ายรูปอย่างนี้แหละเขาก็จะเขาจะอยากจะช่วยเหลือ กัน
แล้วมาไหม
เงียบ ถ้าหน่วยงานอื่นๆมาจากเขาบอกเขามาจาก จังหวัดนะ เขาก็เงียบอีกผู้หญิงไม่รู้เขาหน่วยงานไหนก็ไม่กล้าถามเขานะเดี๋ยวเขาจะเขาจะช่วยหรือเขาจะไปติดต่อ หน่วยเหนือให้ น้อยใจมากๆที่คอยทางเห็นรถใครมาก็มองทางก็ไม่เห็นมีอะไรมาที่ที
ก็เล็กๆน้อยๆครับ
อืม
เนาะจากนักข่าว เห็นร้องมาเราก็มาดูแลเนาะ
แค่นี้ แค่นี้ก็ดีแล้ว
อืม
ครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะครับ
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน